เรื่องนี่ จะเอาไปจิ้มเบอร์ไปจิ้มเกลียวปลาแดกหอมมันคือกับขิงนี่ได้
บอกกันแดงๆมันอยู่ดื้ออันขาวๆมัน
เออแดงๆอ่ะเนี่ยที่เป็นว่าเป็นบอกกินจิ้มก็กินได้เบิดแดงๆบ่ได้ลวกกินสดเลย
ไปลวกบ่ปู่ มันก็น้อยว่าสิคล้ายๆดอกขิงกระต่ายเนาะ
แม่นแม่นแม่นอยากให้ข้าหอมคือกันนั่นล่ะ กินแซ่บมาเลยกันนั่นน่ะ มัน มันดูปู
มันถ่ายไว้
เออ แต่แล้วมันออกมาน้ำปลาน้ำดง
อร่อยมากแน่ๆเลย
เอา อันนี้อันนี้อันนี้บ่มาเลยสาว
โอ้อันนี้แต่ถ้าบ้านน้องกาเนี่ยเขามาหากินเนาะ
แม่แม่ผู้ใด
อ๋อ
คนเฮาบ่
บ่
โอ้ย
คนเราถ้ามาตั้งไง
เกิดมาคือกัน
แค่เราจะมาหาใหม่หาเนี่ยกินได้กัน
โอ้ติ ตายเขามาหาเขาก็แย่เขามาทางนี้เนาะ หากินหาอยากก็ได้อยู่ในป่าในดงบ้านเขาก็เขาจะเข้ามาเนาะ อันนี้อีกน้องเลยนี่กูว่าแม่นแม่นได้นี่
น้องได้เป็นต้นหูลิงเนี่ย
น้องเลย
มันได้สดบ่ได้ก็ถ่ายรูปไว้ถ่ายวิดีโอไว้เมื่อจังลงเฟซ
เออ แม่น
แม่นบุญหลายสายยาเนาะปู่อยู่คนละที่ประเด็นก็ย่างได้มากินข้าวนำกันเนาะ
อันนี้จังหวะ โอ้ยแต่ ยอดมีบุญพลาอานิสงส์ได้ได้ร่วมกันแต่อันนี้มันจะได้
ขอได้ปู่ขอได้
วน เวียน อันนั้นนะนี่มากน้ำ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
บ่เป็นหยังดอก
ปาด เถียงผู้ใดนี่
ยังคนแหละ
ฮะ
เสีย
ยัง
บ่น่าสิมา
เถียงผู้ใหญ่มีบ่
ด้วย
ป้า เรื่องหน้าแล้วเบิดบ่นี่
ด้วยแม่เลย
ปาด
งามเนาะ
สมมาภาคคั่วอยู่ได้เนาะ
ห้ามแล้วสองสองร้อยเราแค่สามร้อย
อ่า
สองกระสอบ
โอ้ผู้ใหญ่มีแล้วมีหน้ามาอยู่สายนี่คักบ่คักเนาะ
มันซ่อนหญ้าเด้เนาะในดอนเนาะเขาตัดเอานั่น
แม่น
เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
โอ้ย พอดีฝนตกมาพอดี อ้าย โอ้ยาแล้วเฮาสิฮอดบ้านเฮาสิฮอดเด้อ
<laughs>
ต้องไม่ใช่บ่ได้พวกเจ้าต้องให้
อยู่รถคันละคัน
ได้ เอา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 เอง เอาเอาออกลูกเอาออกนี่ละบ่เบิดละบ่ เอา เอาออกซะ อยู่ใส่อยู่ในรถตัวนั้นเนาะ
แสดงว่าเพิ่นอยู่นาเด้อเด้อนี่เบิ่งข้างมีเหล้ามีหยัง
แม่
ได
อยู่
แม่หน้าว่าแดง้ก็สน
อยู่หน้าเลยมันอยู่ทั้งแดงทั้งฝนนั่นนี่ก็ตาย
ง่วงง่วงเสียดายแล้วก็แค่นี้เก่าหามสองเก่ามีในแล้วก็
โอ้
แม่หามมีใน
มันบ่เข้าบ้านซะแม่นบ่
เพราะว่านะแต่ย่ามมีเทศกาลยังบุญบานไม่ยังแค่เขาไป
โอ้จะเข้าเมื่อ
ด้วย
แต่บ่แม่นอันนี้แม่นว่ามันประจำอยู่พี่
แม่แม่เป็นประจำ
โอ้นี่ มันก็มันก็อันนี้อยู่ล่ามันก็อุดมสมบูรณ์เนี่ยมันก็บ่อยากเข้าแหละเนาะ
โอ้ยถ้าโจยสิมาตัวข่อยจังไดเจ้า
อุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นตะยูแหละเสียงเราครับ
แม่นเถียงเถียงเพิ่นก็
กำลังไง
บักใหญ่เอิงเติง บัดนี้ รถนี่มันเข้าไปฮอดหน้าเขาบ่นี่
พอเที่ยงเลย
โอ้ คัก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  เอากั้งอยู่ซิตี้อยู่ใจคือว่าต้องสองอันน่ะ
แต่ว่า <laughs>
เออแล้ว
หลายอยู่แต่ว่าอยู่ในรถคันนั้น
เออ โอ้เบิ่งเด้อหำเด้อกะต่อเด้อลูกเด้อ รถเฮาสิโค้งกะต่อบ่เอาเบิ่งนี่ได้ เอาบ่จักแม่นี่นี่
เพราะอันนี้จะว่ามาหมุนฝนตก
อันนี้จังว่า อ้าวโอ
โอ้บัวก็ได้เนาะ
้นี่
ไปโลดไปโลด
อ้าวลง
ลงวะนี่
ลงแล้วบัดนี้
ลงแต่ว่านี่รถเจ้าของเสียงเพิ่นยังจอดไว้นอก
ไป ลงบัดนี้